นะคะ นี่ค่ะ ใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำเลยนะคะ แครอทไปด้วยเลยนะคะ แบบยำเอานะคะ เพราะว่าครกบ้านแอปเปิลไม่มี ฟังเสียงความกรอบของมะละกอนะคะ กรอบจริงๆนะคะ นี่ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ Apple มีเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆกันนะคะ นั่นก็คือ วิธีการขูดมะละกอ ที่เก็บไว้นานนะคะ ที่เหี่ยวแล้ว <coughs> หรือว่าเส้นมันไม่เด้งแล้วนะคะ เราจะทำยังไง อันนี้ Apple เก็บไว้ อยู่ซีกหนึ่งนะคะ ก็ ไม่ค่อยเด้งแล้วนะคะ เดี๋ยว Apple จะมาขูดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาขูดมะละกอกันนะคะ เห็นไหมคะรอยดำๆ เพราะเก็บไว้นานมากค่ะ มะละกอของเรานะคะ นี่มันก็ดำแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวขูด อีกนิดนึงนะคะ ไอ้ป้าแม่ขูดหมดนะคะ กลัวกินไม่หมดแล้วเสียดายนะคะ เพราะมะละกอที่นี่แพงมากๆเลยนะคะ ลูกนึงก็10กว่ายูโรนะคะ หรือว่าถ้าเป็นมะละกอไทยก็จะแพงนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นมะละกออินเดียก็โลละ 6-7 ยูโรเองนะคะ แต่ถ้าเป็นมะละกอไทยก็จะแพงนิดนึงนะคะ เก็บไว้นานมากจนข้างในมันดำแล้วนะคะ พอหรือเปล่าแค่นี้ กินคนเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวซีกนี้ก็จะเก็บไว้อีกนะคะ เอาไว้กินรอบหน้านะคะ มันก็จะพันด้วย กระดาษทิชชู่เช็ดครัวนะคะ มันก็จะพันก่อน หนึ่งรอบนะคะ เหลือน้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะ จากนั้นก็เอากระดาษฟอยล์แผ่นเดิมนี่แหละค่ะมา ห่อไปเลย แค่นี้ค่ะ แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้อีกนะคะ กินได้อีกอาทิตย์หน้านะคะ นี่ค่ะ โอเค ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราเอาไปแช่น้ำกันนะคะ เพื่อให้เส้นมันเด้งนะคะ อันนี้ก็เสียดาย มันโขกสิ ได้อยู่อ่ะ ไปด้วยนะคะ โอเค เราไปแช่น้ำกันนะคะ จากนั้นก็เอามาแช่น้ำเย็นจัดนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำเย็นจัดก็ใส่น้ำแข็งไปได้นะคะ แต่ว่าบ้านแอปเปิลมีน้ำเย็นนะคะ แค่เปิดก๊อกมาเลย น้ำก็เย็นแล้วนะคะ นี่น้ำเย็น จากนั้นก็เอาเส้นมาแช่เลยนะคะ สัก5 นาทีนะคะ แล้วเส้นก็จะเด้งมาเหมือนเดิม กรอบเด้งเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แช่ให้ท่วมเลยนะคะ โอเค เส้นมะละกอแล้วก็แช่ได้ประมาณนี้เสร็จนะคะ แอปเปิลก็จะมาใส่ตะแกรงนะคะ นี่ค่ะ ใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะนี่ เริ่มกรอบเลยไหมคะ ชิม ฟังเสียงนะคะ จะไม่เหนียวนะคะ จะกรอบเด้ง เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงให้สะเด็ดน้ำแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปตำส้มตำกันนะคะ เลยนะคะ ใส่พริก3 เม็ด กระเทียมนะคะ ยกครกขึ้นก่อนนะคะ เสียงมันดัง ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปนิดนึงนะคะ แอปเปิลชอบหวานนะคะ ส้มตำชอบหวาน จากนั้นก็ใส่ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ ไม่ต้องแหลกมากนะคะ ครกมันเล็กค่ะ แอปเปิ้ลก็เลยจะยำส้มตำเอานะคะ เพราะที่บ้านไม่มีครกใหญ่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ จากนั้นก็ตามไปด้วยมะนาวนะคะ น้ำปลาร้านิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำยำของ Apple นะคะ ถ้าใครยังไม่ไปดูคลิปของ Apple ที่ Apple เคยทำน้ำยำไปแล้วนะคะ ด้านบนได้เลยนะคะ ในคลิปกุ้งในมหาสมุทรนะคะ นี่พริกเยอะมากเลยนะคะ เผ็ด โอเค น่าทานมากๆ โอเค น้ำส้มตำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป จัดจานกันเลยนะคะ มาจัดจานส้มตำกันเลยนะคะ นี่ก็เส้นมะละกอที่เราเอาไปแช่น้ำไว้นะคะ เด้งดึงเลยนะ นี่เห็นไหมคะ ตามไปด้วยขนมจีนนะคะ มีกุ้งอยู่3ตัวนะคะ มีกุ้งอยู่3ตัว ตัวใหญ่มากค่ะ ไม่ทานเยอะ แค่นี้ก็พอนะคะ โอเค แครอทไปด้วยเลยนะคะ แบบยำเอานะคะ เพราะว่าครกบ้านแอปเปิลไม่มี เราก็ต้องมายำ นี่นะคะ แอปเปิลก็มีไก่ทอดด้วยนะคะ ไก่ทอด เห็นไหมเอ่ยไก่ทอดนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวเราเอาน้ำยำมาราดกันเลยนะคะ น้ำส้มตำของเรานะไม่ใช่น้ำยำ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส้มตำง่ายๆสไตล์ฉันเองแอปเปิลนะคะ แล้วก็เส้นส้มตำกรอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอปเปิลจะชิมให้ดูนะคะ เส้นส้มตำ ว่ามันกรอบขนาดไหนนะคะ ขอใช้มือนะคะ เด้งมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้มากเลยนะคะ พริกเผ็ดจริงๆนะคะ น้ำยำของแอปเปิลแอปเปิลใส่พริกเป็นกำเลยนะคะ ฟังเสียงความกรอบของมะละกอนะคะ กรอบจริงๆนะคะ นี่ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เอามะละกอไปแช่น้ำแล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำแล้วก็มันจะกรอบเด้งเหมือนเดิมนะคะ อร่อยมากๆนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆแอปเปิลขอตัวไปกินก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่ได้เจอหน้ากันก็ไม่เป็นไรนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ